ไอ้ยะ เจอกันอีกแล้วเป็นคลิปที่สอง ตั้งแต่ชายมา คลิปแรกเต้นเพลงไม่ได้ยินไปแล้วใช่ไหม ต้องแนะนำตัวไหมอ่ะ โอเค วันนี้จะมาสอนเต้นเพลง รู้ไหมว่าเพลงอะไร แน่รู้สิ เห็นท่าเต้นมันน่ารักดีก็อยากจะมาสอนเพราะว่า มันเต้นง่ายได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่อะเต้นง่ายจริงๆเดี๋ยวสอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเต้นให้ดูรอบนึง
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก อยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง ขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟน ว่าไง
ง่ายไหม ง่ายมากง่ายมากๆง่ายมากๆง่ายมากๆแค่นี้เต้นมาถึง10 วิ จริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลย โอเคปะมันจะร้องว่าอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักโอเคปะ โอเค อย่าเราทำไปเลยทำมืออย่างนี้ อย่างนี้ทำมืออย่างนี้โอเคปะนี่โอเค นี่ เราจะเริ่มกันที่ ข้างซ้ายก่อนจะเป็นอย่างนี้ หนึ่งนี้เห็นปะข้างซ้ายก่อนมือข้างล่างก็เปิดไป มันจะเป็นพูดว่าเป็นฮุกเลยเต้นฮุกใช่ไหมเราจะแยกเป็นฮุก2 part part แรกเราเต้นท่านี้แค่2จึ๊กโอเคจะเป็นอย่างนี้ part แรกก็จะเป็น1 2 1 2เห็นปะมันจะร้องว่าอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักเราก็ต้อง อยากจีบจีบได้เห็นปะ จะเป็นคำละพยางค์เลยอยากจีบจีบได้ โอเคปะ แล้วตอนคำว่าแฟนไม่รักเราจะเป็นอย่างนี้ นี่เหมือนแบบไม่รักเหมือนเราร้องไห้โอเคปะ ก็จะเป็นอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักสังเกตสะโพกก็จะเป็น อยากจีบจีบได้เห็นปะเราจะเป็นสะโพก2 step จะเป็น อยากจีบจีบได้ เห็นปะเป็น2 step อยากจีบจีบได้ได้ปะ แล้วแฟนไม่รักเราจะเป็น step เดียวแฟนไม่รักเห็นปะเป็น step เดียวอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักเห็นปะ แฟนไม่รักเห็นปะเราจะเป็น มันจะเป็น3 ครั้งแต่ว่าเราจะนับเป็น5 ครั้งอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนเห็นปะ เราทำเป็น5 ครั้ง โอเคปะเข้าใจปะโอเค ต่อไปมันก็จะร้องว่าตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care ใช่ปะตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care โอเคปะ อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากมีคน take care โอเคปะเราจะไปตอนคำว่าช่วงต่อไปตอนช่วง ตอนนี้ช่วงเหงาหนักโอเคปะ เราจะใช้นี่อย่างนี้เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาสี่ครั้งก็1 2 3 4ใช่ปะ ย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาโอเคปะ อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากมีคน take care อยากได้คน take care ต้องลองอย่างนี้ take care อันนี้คือ part หนึ่งเห็นปะง่ายมากเลยนี่ part หนึ่งต่อไป part สอง part หนึ่งเราทำเป็น1 2 3 4แต่ต่อไปเราจะทำ6ครั้ง อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงโอเคปะ เราจะเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมโอเคปะสะโพกไปกับมือหมดเลย เราทำ3ครั้งอีกครั้งเราจะสะบัดออกงี้ ดูที่สะโพกนะ อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง โอเคปะ ตอนแรกเราแค่2ครั้งต่อไปเราทำ3ครั้งอยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง ห่วงเราจะสะบัดออกงี้ โอเคปะ เอาพร้อมกัน3 4อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง ได้ปะ โอเคแฟนไม่ห่วง ต่อไปก็จะร้องว่าขอแค่ไข่เลี้ยวแหล โอเคปะ ไม่ห่วง ขอแค่ไข่เราจะหมุนตัวอย่างนี้ แฟนไม่ห่วงขอแค่ไข่ เห็นปะเราจะหมุนตัว ต่อไปคำว่าเหลียวแลมันจะยากตรงนี้ ห่วงปั๊บขอแค่ไข่ คำว่าเหลียวคำว่าเหลียวเราจะอย่างนี้ เหลียวเราจะเหมือนมองไปที่คนดูเหลียว เห็นปะเหลียวต่อไปคำว่าแลแลเราจะเป็น แล เห็นปะเราจะย่อตัวนิดนึงต่อไปดูเหลียวเหลียว แลก็จะเป็น แลเห็นปะเราจะขยับสะโพกไป แลแล้วก็จะค้างย่อลงมานิดนึงนี่อย่างนี้ เห็นปะ ดีมาก เรามาเริ่มกัน อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ไข่เลี้ยวแล ได้ปะ ต่อไปจะร้องว่า ถ้าเธอว่าแฟร์ว่าไง โอเคปะ พอเหลียวแลปั๊บ เลี้ยวแล โอเคปะ ต่อไปถ้าเธอว่าแฟร์เราไปคำว่าเธอ ถ้าเธอว่าแฟร์ เราจะหันหน้าฝั่งนู้นก่อนนับ step มือเราจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้นะ นี่ ซ้ายทับขวา ซ้ายทับขวาก็จะเป็น ขอแค่ไข่เลี้ยวแล เห็นปะ จะเป็นอย่างนี้นับไป4ครั้งจะเป็นถ้าเธอว่าแฟร์ โอเคปะ1 2 3 4 1เราจะมือพับ2มือเราจะขึ้นมาคำว่าแฟร์ถ้าเธอว่าแฟร์ตึ๊กตึ๊ก โอเคปะแล้วเราก็จะมือลงเดินก้าว2ครั้งตอนว่ามาจะเป็นตึ๊บตึ๊บว่าไง โอเคปะคำว่าไงเราจะขึ้นมา เราจบนี้ใช่ไหมปึ๊บเราจะมือลงปึ๊บเดิน2ก้าวปึ๊บปึ๊บว่าไง มือเป็นนิ้วก้อยอย่างนี้ โอเคปะว่าไง ลักษณะนี้ โอเค เรามาทวนท่ากันเลยตั้งแต่ part 1เอา part 2ก่อนแล้วกันนะสับสน part 2 part 2อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงโอเคปะขอแค่ไข่เลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์ ว่าไง โอเค จบแล้ว ไม่ค่อยได้มองกล้องมองกันตรงนี้ จบแล้วง่ายไหม โอเค yes เราไป เริ่มกันเลย
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์ ว่าไง
เหนื่อย พอทุกอารมณ์ ถ้าเราต้องเต้นเพลงเร็วๆเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใส สอนมาก่อนถ้าเกิดเราเต้นเร็วเราต้องแบบยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ก่อนคนดูเราจะได้แบบยิ้มแย้ม เรามาดูกันถ้าเกิดอารมณ์ดีเขาเต้นยังไงดูนะ ดูอารมณ์ดีกัน
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์ อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟน ว่าไง
โอเคไหมจ๊ะ ทุกคนพอจะเต้นได้ไหม ไฮไฮไฮขอรับรองว่าทุกคนต้องเต้นได้แน่ๆเลย มันเป็นท่าง่ายๆเต้นได้ตลอดโฟมก็คิดท่าดีๆคิดท่าน่ารักเหมาะกับเพลงนี้เนาะ เอาวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพลงต่อไปนะจ๊ะอยากได้เพลงอะไรก็ ไปขอพี่ไฮได้นะใน Facebook พี่ไฮอะ facebook.com/himyoni โอเคปะ แล้วก็ใน YouTube จำได้ปะ youtube.com/haiseoulpongkong HAISEOULPONGKONG จำได้ปะโอเคแล้วเพิ่งสร้างเพจมาใหม่ไปถูกใจเพจให้ได้นะจ๊ะ หาคำว่า Haiseoul Fan Club Haiseoul คำว่า Hi ไม่มี Hi คือตัว H H H ตัว H แล้วมี apostrophe อันนึงแล้วก็เขียนคำว่า Soul S O U L S S E O U L แล้วก็เป็นวรรคแฟนคลับก็จะเจอเลยนะนี่ก็ไปกดถูกใจนะหน้าทำหน้าอย่างนี้อยู่ อย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ย ไปกดถูกใจนะอยากได้เพลงอะไรก็ไปขอแล้วกันวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะไปซ้อมเต้นมาด้วยบายบาย